เห็นไหมครับ อันนี้หายข้อสงสัยแล้วนะ
พี่โต้งคะ
ฮะ
ลูกค้าถามเข้ามาว่า
ครับ
ไฟ Follow me home จะติดไหม แล้วก็ไฟตัดหมอกจะติดด้วยไหม
อือฮึ หมายความว่าลูกค้าดูคลิปของพี่มา
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามาถามหนู
ใช่
อ๋อ ในกรณีที่ลูกค้าถามมาว่าไฟ Follow me home นะครับ หลังจากเวลาที่เราดับเครื่องไปแล้ว ลูกค้าถามว่าไฟตัดหมอกจะติดด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้ตามไปดูกันครับ อยู่ที่รถแล้วนะฮะ เดี๋ยวกล้องมาใกล้เลยนะครับ ตอบคำถามที่เมื่อกี้เนาะ ก็คือเวลาเราบิด on ไปนะครับ ให้เราเปิดไฟไว้เนี่ยครับ เปิดไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้ว เราปิดกุญแจ ปิดกุญแจเลยนะครับ ดับเครื่อง อ่ะ ไปดูหน้ารถครับ ไป หน้ารถเลยกล้อง อ่ะ เห็นไหมครับ อันนี้หายข้อสงสัยแล้วนะ กรณีที่เราเปิดไฟตัดหมอกไว้นะครับ เวลาลูกค้าดับเครื่องแล้วยกก้านนะครับ ไฟให้มีสัญลักษณ์ไฟสูง ไฟตัดหมอกจันติดด้วยนะครับ รวมไปถึงไฟ แอล อี ดี รวมไปถึงไฟหลอดโปรเจคเตอร์นะครับ คือติดหมดทั้งระบบหน่วงเวลาให้ สามสิบวิครับผม